จากวิสัยทัศน์การทางพิเศษแห่งประเทศไทยที่มุ่งสู่ความเป็นองค์กรนวัตกรรมเพื่อการเดินทางและคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น กองวิจัยและพัฒนาการทางพิเศษแห่งประเทศไทย ร่วมกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ เตรียมนำหุ่นยนต์แบบอัตโนมัติมาทดลองให้บริการ เพื่อพัฒนาสู่การเป็นหุ่นยนต์ต้อนรับต่อไปในอนาคต
โครงการครั้งนี้เราจะนำหุ่นยนต์ตัวนี้ครับมาใช้ในอาคารบริหารการทางพิเศษเนี่ยครับเพื่อใช้ในการช่วยที่จะตรวจวัดอุณหภูมิเหมือนในสถานการณ์โควิดสามารถส่งเสียงเตือนได้สำหรับคนใส่แมสไม่ใส่แมสเนี่ยเขาก็จะมีความสามารถหลากหลายครับซึ่งตรงนี้เราสามารถที่จะสอนเขาได้
เราต้องการที่จะเป็น knowledge ในเรื่องของการที่จะเตรียมตัวในอนาคตว่าวันหนึ่งเนี่ยถ้าหากรถ อี วี car แล้วต้องพัฒนาไปสู่รถที่ต้องขับเคลื่อนแบบอัตโนมัติเนี่ยการทางพิเศษจะได้มีองค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของตัว autonomous car นี่ก็เลยเป็นที่มาที่ไปในเรื่องของการที่เราจะมีน้อง robot ที่เป็นการขับเคลื่อนด้วยตัวเองนะครับ